อายุประมาณยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดปีนะครับ อายุเท่ากันนะฮะ ปีเดียวกัน โอเคนะครับ เริ่มได้เลยครับ ครับผู้หญิงเนี่ยก็ฝึกมาประมาณเกือบเกือบสองปีนะครับ ส่วนน้องกรนี่ปีกว่าๆนะฮะที่คนหลัง จริงไทเก๊กนี่ถ้าจะฝึกให้เข้าถึงจริงๆเนี่ยต้องมีไม่ต่ำกว่าห้าปีขึ้นไปนะครับ ผมจำได้ว่าอาจารย์เหี่ยวเคยบอกว่า ห้าปีนี่ยังอนุบาลอยู่นะฮะ สิบปีถึงจะเริ่มขึ้นประถม ครับหลักการของเราก็จะผ่อนคลายหมดนะข้อต่อทุกข้อต่อก็จะผ่อนคลายหมดนะครับ เพียงจะมีแรงในกระดูกแต่กล้ามเนื้อจะไม่มีแรงอยู่นะ สลิงติ้งจิ้งนะครับหันช่วงป่าเป้ย ทรงยาวทรงขว้า ลวกขว้าเฉินขว้าเนี่ยอันนี้เราจะใช้กันอยู่ประจำในการรำนะครับ ป่าเป้ยครับ ป่าเป้ยจุ้ยโจว ทรงเจียน เราหวังว่าสองคนนี้จะเป็นอนาคตใหม่นะฮะของไทเก๊กทั้งภาคใต้นะฮะ จริงเชนนอลเนี่ยเป็นคนนครศรีธรรมราชนะครับ ส่วนน้องกรที่อยู่ที่หาดใหญ่นะฮะ ผมจำได้ว่าครูบาอาจารย์พูดอยู่เสมอนะครับว่าไทเก๊กนี่ไม่มีทางลัดนะครับ มีแต่ฝึกกับฝึกอย่างเดียวครับ แล้วก็ต้องใช้ระยะเวลาในการพัฒนาตัวเอง เราก็ต้องเข้าใจแก่นของไทเก๊กนะครับ อย่างน้อยบัญญัติสิบประการเนี่ย จะต้องจำจนขึ้นใจนะครับว่าจะต้องใช้ในการรำตลอดเวลา ครับไทเก๊กนี่สำคัญที่สุดก็คือการฝึกเด็กรุ่นใหม่ขึ้นมาทดแทนรุ่นพวกเรานะครับ เพราะรุ่นหลังๆสังเกตดูบางชมรมนี่ก็ไปเมื่อไหร่ก็หน้าเดิมนะฮะ <laughs> ไม่ค่อยมีรุ่นใหม่ๆเข้ามาแทน หายากมากเพราะว่าบางทีเข้ามาวันสองวันหายไปแล้วนะครับ ยืนจันจวนอยู่แค่สองสามวันบอกไม่ไหวแล้วนะ ต้องมีใจรักจริงๆนะครับ แล้วก็คงต้องค่อยๆพยายามหา หาเทคนิคนะเพื่อจะฝึกคนรุ่นใหม่ให้เขาได้ชื่นชอบ ไม่งั้นเราก็จะไม่มีคนสืบทอด ครับโดยส่วนตัวผมเองที่อยู่ในวงการไทเก๊กมาผมไม่ไม่เยอะนะผมยังยังยังไม่อยู่ในขั้นประถมเลยครับเพิ่งขึ้นอนุบาลมาไม่ไม่เท่าไหร่ เอ่อแปดปีกว่าๆนะฮะ เท่าที่มองน้องสองคนเนี่ยก็ รำได้ปีกว่าๆรำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคนะฮะ ก็ใช้เวลาพัฒนาอีกหน่อยนึงก็คิดว่าก็คงจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ คือหาคนที่รำปีกว่าๆแล้วก็ผ่อนลักษณะนี้ก็ค่อนข้างยากนะฮะ เรื่องความคมชัดของท่านะฮะ เรื่องของสร้างเสียเสียงสุยกับเรื่องเว่ยเสียงเหอเนี่ย ก็คือจะต้องใช้เวลานะฮะ เพราะไทเก๊กของเราจะมีข้อเด่นก็คือเราจะต้อง เอ่อมีมีลักษณะของของความต่อเนื่องที่ไม่ขาดตอนนะ แม้ว่าท่าเนี่ยบางทีเหมือนหยุดแต่ข้างในเรายังไม่หยุดนะฮะยังยังเคลื่อนไหวต่อไป ในความเคลื่อนไหวมีความสงบนิ่งในความสงบนิ่งก็มีความเคลื่อนไหวนะ ในไทเก๊กเรา จะเห็นได้ว่าเราลำเนี่ยเป็นวงกลมนะครับแต่ว่าส่วนหนึ่งก็จะมีสี่เหลี่ยมอยู่ด้วย ในสี่เหลี่ยมก็จะมีวงกลมในวงกลมก็จะมีสี่เหลี่ยมนะฮะ จะมีแนวแรงตัดตรงนะมีแนวกลม อยู่ในตัวทั้งหมดนะครับ สมัยก่อนเราก็จะรู้จักกันเผิงลีจีอันเป็นหลักนะฮะไฉเลียโจเข้าช่วงหลังเราไม่ค่อยได้รู้เมื่อก่อนไม่ค่อยรู้จัก แต่ระยะหลังเนี่ยเรามีเรื่องของปาฝ่าเข้ามานะเลยทำให้เราได้คุ้นเคยกับคำว่าไฉเลียโจเข้า ในแปดประตูห้าเก้านะ ในสิบสามท่าจู่โจมนะของมวยไทเก๊กเราเริ่มเข้าใจกันมากขึ้นนะครับ ไทเก๊กนี่ไม่มีวันสุดไม่มีวันจบสิ้นนะครับ ผมเองฝึกมาประมาณ แปดเก้า ปีเนี่ยผมยังต้องฝึกฉีซื่อใหม่อยู่ทุกวัน <laughs> แค่ฉีซื่อเนี่ยก็ไม่ง่ายแล้วนะครับ แล้วก็หลันเชี่ยวเว่ยถ้าทำได้ดีนี่ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ นั้นต้องขยันหมั่นเพียรแล้วก็ต้องฟัง ฟังคนอื่นด้วยนะแล้วก็ จะคิดว่าเก่งเมื่อไหร่ก็จะไม่เก่งทันทีเลยนะ ครับไทเก๊กนี่ในขณะที่เราเราเรา เราพุ่งแรงไปข้างหน้าเนี่ยช่วงที่เราเราต่อยเนี่ยฮะแรงไปข้างหน้าเนี่ย ด้านหลังยังต้องดึงนะดึงไว้ก้นดึงลงนะครับแต่มือนี้ไปข้างหน้านั้นจะเห็นได้ว่าแรงมี มีทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะฮะ ด้านบนและด้านล่างนะฮะ เรื่องนี้ผมเคยจำได้ว่าอาจารย์กวงอาจารย์อาจารย์กังเคยพูดบ่อยๆนะเรื่องแรงพวกนี้นะครับ <laughs> มีหน้ามีหลังมีนอกมีในนะครับ ครับส่วนใหญ่ก็อาจารย์ของพวกเรานะครับที่คุ้นๆหูผมก็ฟังมาหลายๆท่านนะทั้งอาจารย์เหียวทั้งอาจารย์กัง อาจารย์มณิษฐ์นะครับ อาจารย์สรพัฒน์อาจารย์พี่ลุงนะครับ ขอบคุณนะครับ
ค่ะ